ไม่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  ไม่ไปสู้ซ้ายไหมลูก
จ้า
สู้จ้า ไหนหนูชอบสู้ซ่าไหมลูก
จิบจิบ
อะไรจิบจิบ หืม เอ๊ะ อืมยิ้มหวานเจ๋อีสู้ซ่าไหม ไปสู้ซ่าไหม ไหนส่งจูบสิลูก ไม่ส่งจูบให้พ่อดูหน่อยสิคะ ส่งจูบไง ส่งจูบอะ
บ้า
อ่าอ่าอ่า
บ้า บ้า
ทุจ้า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 แล้ว
จ้า
ทุจ้าทุจ้า
จ้า จ้า
ทุจ้าบายบายสิลูกบายบาย บายบายทำไงบายบายอ่ะ
จ้า
บาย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 ทำไงลูก ยังไม่ทำน่ะคะสู้ซ่าไหม
จ้า
เอ๊